พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิมที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้รถเจ้าสตาร์ด้านะครับผมเมกาแคป เป็นเครื่อง 2005 ปี 05 นะครับผมเป็นตัวสุดท้ายนะครับ คันนี้เป็นรถเก็บงานให้ใหม่นะครับผมเก็บสีให้ใหม่สวยรอบคันเลยนะครับผม คันนี้เราขายอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับผม ไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ ทำแอร์ใหม่ไล่ระบบใหม่ล้างเปลี่ยนคอมใหม่นะครับผม เฉพาะทำแอร์ก็หมดไปเกือบหมื่นแล้วนะครับคันนี้เล่มเอกสารครบนะครับผมภาษีพรบไม่ขาดต่อนะครับผม รถไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับผมราคา 89,000 บาทนะครับผม ขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับผม เป็นรถเก็บงานนะครับเก็บรายละเอียดให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับคันนี้ สีสันสวยนะครับรอบคันสวยนะครับผม ไฟทงไฟท้ายไม่มีแตกนะ กระบะแม็กไลเนอร์มีให้ครบนะครับผมกระบะแม็กไลเนอร์ครบนะ นี่ สีสันเต็มนะ เก็บสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับผม ฟิล์มก็ติดใหม่นะครับฟิล์มติดใหม่ ได้เป็นตัวปี 05 นะครับโฉมสุดท้ายนะครับก่อนเป็น ไททันนะครับภาษี ปี 68 นะครับเดือนกรกฎาคมนะครับผมใช้งานกันยาวๆเลย นะ ช่วงล่างก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับยางเยิงยังได้อยู่นะครับ คันนี้คัดซีสวยนะครับไม่มีผุไม่มีดามนะ ไฟหน้านะครับ สวยนะครับผม นี่ ไฟหน้าสวยๆนะ แดดค่อนข้างร้อนนะครับผม ตรงกลางร่มรีวิวเลย ดูภายในกันนะครับ ภายในแผงประตูสวยนะครับนี่ กระจกมือหมุนขึ้นลงได้หมดนะครับแผงประตูสวยนะครับ ไม่มีหักนะ นี่นะครับสวยนะครับหมุนได้ปกตินะครับผม ภายในสวยๆเดิมๆนะครับพวงมาลัยเดิมนะครับผม หน้าปัดเรือนไม้ทุกอย่างสวยสมบูรณ์ครบนะครับ ช่องแอร์สวยนะครับคอนโซลสวยนะ กระจกหน้าไม่มีแตกร้าวนะครับผม นี่ คันนี้เครื่องเล่นไม่มีนะจ๊ะ เครื่องเล่นไม่มีนะครับผม เดี๋ยวอาจจะแถมให้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะ แต่ขออนุญาตขายราคานี้ครับ5เกียร์เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับที่เก็บของก็ยังอยู่ครบนะครับผม เบาะก็เป็นเบาะแบบหุ้มมานะครับนี่ เบาะเป็นเบาะแบบหุ้มมานะสวยๆเลย สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับผม เบาะพับได้ปกตินะครับเบาะแคปสวยนะ เบาะแคปสวยนะครับเบิกใหม่นะเบาะแคป หลังคาก็ถือว่าสวยนะครับผม นี่หลังคาสวยเลย แอร์เย็นฉ่ำนะครับเพราะว่าทำแอร์มาใหม่นะครับผม รถได้เดิมนะครับหน้าเดิมหลังเดิมนะจ๊ะคันนี้ ดู เป็นแบบ หุ้มเบาะนะครับไม่ใส่ให้ใหม่นะ เบาะเดิมก็มีขาดเล็กน้อยนะครับไม่ได้ขาดอะไรเยอะนะ เนี่ยขาดแค่นี้นะแต่เราหุ้มเบาะใส่ตัวหุ้มให้ใหม่นะครับนั่งกระชับอยู่นะครับ ที่เก็บของอะไรต่างๆก็ล็อกได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องนะ เบาะเลื่อนหน้าถอยหลังอะไรได้ปกตินะครับผม นี่ประตูไม่มีตกนะ นี่ประตูไม่ตกนะครับ นี่ประตูไม่ตกนะ ดูห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับเครื่องแห้งๆนะครับผมนี่ น้ำมัน power ปั๊ม power ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับไม่มีพังนะ ปั๊มดีเซลก็เดิมๆนะครับไม่มีซึมไม่มีพังนะครับผมนี่ดู แห้งๆนะ สายพานต่างๆก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะสายพาน นี่เปลี่ยนให้ใหม่หมด คอมแอร์ เห็นไหมครับคอมแอร์ใหม่นะ คอมแอร์ก็ 3,000 กว่าบาทแล้วนะครับนี่คอมแอร์ใหม่นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะ รับประกันเลขตัวถังเลขเครื่องตรงหมดนะครับรถคันนี้เอาเข้าตรวจขนส่งขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไฟหน้าเบิกใหม่นะนี่ใสๆสวยๆเลยไฟหน้า เป็นรถ บิวสภาพนะครับ ขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับ 89,000 บาท ใครสนใจเอาไปเข้าไร่เข้าสวน เอาไปใช้ทำมาหากินก็ จัดไปเลยครับ นี่ ทำหมดไปเยอะครับผมคันนี้ นี่ดูแห้งๆนะห้องเครื่อง สติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับผม ซอกคอจิ้งหรีดสวยนะไม่มีผุนะครับผมสตาร์ด้าชอบผุตรงนี้นะ นี่กระปุกพวงมาลัย power เดิมโรงงานนะครับผม นี่ตัวปั่น power แห้งๆไม่มีซึมนะครับผม รถขับทางไกลได้ปกตินะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับไอไม่มีนะครับผมขับดีดี ไม่มีปัญหานะจ๊ะ มาดูฝั่งซ้ายนะครับผมนี่ อันนี้สตาร์ทเสียงเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทแล้วเครื่องเงียบมากนะคันนี้ บอกเลยใครได้ไปคุ้มแน่นอนคันนี้ ช่องแอร์สวยไม่มีหักนะครับเก็บของก็ล็อกได้ปกตินะ เป็นปี05แท้นะครับผม ปี05แท้นะเนี่ยปี48นะครับผม เล่มครบนะครับผมเล่มครบนะ คันนี้ย้ายมาเป็นขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ราคา 89,000 บาทนะ นี่ ช่องแอร์ต่างๆนะครับ อยู่ครบนะครับนี่ ถ้าเป็นตัวปี05จะมีปุ่มกด ตัวน้ำยาแอร์ตรงนี้นะถ้าเป็นตัวเก่าจะไม่มีนะครับผม ตัวเก่าจะไม่มีนะ อันนี้เป็นตัวแท้ปี05นะครับผม แผงประตูสวยทั้งสองฝั่งนะครับผมนี่ คันนี้เก็บไปเก็บมาก็ขายจะเท่าทุนแล้วนะครับผม ขายราคา 89,000 บาท ประตู นี่ปิดนิ่มนะครับผม ประตู นี่ปิดนิ่มนะครับผม รูปทรงรถสวยนะนี่ หลังคาสวยนะครับเนี่ยเห็นไหม เดิมๆนะครับนี่ดูลอนกระบะ เห็นไหมครับลอนกระบะเดิมนะ พยายามให้เห็นนะครับว่ามันเดิมนะ รถก็บางอยู่นะครับไม่หนานะเนี่ย บางๆอยู่นะครับผม ขออนุญาตเปลี่ยนมุมถ่ายใหม่นะครับเครื่องร้อน ถ่ายระดับนะครับใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งถ่ายนะครับผม นี่สีสันสวยๆรอบคันเลยนะครับผมคัดซีสวยนะครับยางก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับผม คัดซีสวยนะครับไม่มีผุไม่มีดามนะครับผม ก็มีสนิมขึ้นบ้างนะครับเพราะว่าคัดซีเป็นเหล็กนะครับผม ราคา 89,000 บาทนะครับผมแม็กไลเนอร์ครบนะครับ สีสวยใหม่รอบคัน นี่ ยาว เอาไป วิ่งใช้งานนะ เข้าไร่เข้าสวนสบายๆเลยนะครับผม ใช้งานยาวๆคุ้มๆเลย นี่ สตาร์ทเครื่องแล้ว เปิดเลย เก็บรายละเอียดให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับผมทั้ง ไดชาร์จไดสตาร์ท คอมแอร์ทุกอย่างเก็บใหม่หมดครับผม เอาไปใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ คุ้มแน่นอนครับผม นี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำยาล้าง ห้องไอ้หม้อน้ำแล้วก็ทำให้ใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรารีวิวให้ท่านได้ดูก่อนนะครับผม ดึงไอให้หน่อย ดูไอนะครับไม่มีนะอ๋อ ห้องเครื่อง สวยๆ สติกเกอร์ยังอยู่ครบ ปิดเลย ปิดฝากระโปรงเปิดระบบไฟเลยเปิดแอร์ยัง นี่เปิดแอร์แล้วนะ นี่ครับแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลย นี่แอร์เย็นนะ ประตูปิดนิ่มนะครับผม ระบบไฟเลี้ยวต่างๆเราเช็คให้ใหม่หมดแล้วนะครับนี่ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบหมดนะ ไฟหน้าติดครบหมดนะครับผมนี่ คันนี้เป็นโฉมสุดท้ายนะครับของสตาร์ด้านะครับเป็นปี05นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี2548นะครับ สวยนะ ใครที่ชอบรุ่นนี้นะครับหรือหารุ่นนี้นะครับเอาไปใช้งานนะครับผม ใช้ตามต่างจังหวัดเรานะครับผมเป็นรุ่น ที่ยังนิยมใช้งานกันอยู่นะครับเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายนะครับ ระบบไฟฟ้าไม่เยอะนะครับผม ใช้งานแบบง่ายๆสบายๆนะครับซ่อมง่ายดูแลง่ายนะครับผม เป็นปั๊มสายนะครับผม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ บนหน้าจอนะครับผม เบอร์ 0816995106 นะครับผม เรามีบริการส่งให้ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับผม คันนี้ถ้าจะให้ไปส่งลูกค้าต้องมัดจำก่อนเท่านั้นนะครับ เราถึงจะส่งให้นะครับ ถ้าจะให้เราโอน เราก็บริการโอนให้นะครับคันนี้แต่ขออนุญาตขายราคา 89,000 นะครับคันนี้นะ พอทำไปค่อนข้างเยอะนะครับผม ราคานี้ใครรับได้ก็จัดไปครับผมราคา 89,000 บาท ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ พิมพ์ใน Google นะครับพ่อบุตรรถบ้านเจอแน่นอนครับผม เราอยู่เส้นเลี่ยงเมืองที่จะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยู่เส้นเดียวกันกับพุทธมณฑลอีสานหรือว่าร้านจวดนะครับผม อยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ทางเส้นเลี่ยงเมืองนะ ใครมีรถเก๋งจะเอามาแลกมาเปลี่ยนมาเทิร์นเรารับหมดนะครับ ขอให้มีเล่มถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม สวยนะ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดติดตามของทุกๆท่าน ด้วยนะครับผม ชอบก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม ชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลย พ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ